องค์เนี้ย
จากเก้าหมื่นห้านะพี่เอาจริง
พี่เชื่อผมบอกว่าเจ็ดหมื่นสามเนี่ยผมซื้อดี
พี่เก็ตป่ะ พี่กินป่ะทีเดียว
ดีดีดูหน้าด้วย
ไม่ได้หรอก
ผมอ่ะผมมั่นใจเลยว่า
องค์เนี้ย
ผมไม่น่าทำงานแต่มันจะมีหมดเลย
ผมซื้อดีกว่าสายตรง
องค์เนี้ยพี่ไปคัดมาจากสิบแล้วพี่เจมได้ล้าน
จริงเพื่อนๆ เนี่ยองค์เนี่ยนะ
ไม่เก็บไป
ซื้อมาสามพัน
เจ็ดหมื่นสามเนี่ยผมซื้อดีกว่า
เอาอันนี้ไปขายก่อน
พี่ไปคัดมาซื้อแพงสุดในองค์
สายตรง
ของพี่มีกี่องค์หนึ่งหนึ่ง
ที่สุดแล้วใน
ซื้อมาเท่าไหร่
สองสามสี่ห้าหก
ซื้อมาสี่แสน
อันนี้แหละอันนี้
อืมก็ต้อง
ผมไปขาย TikTok ไง
อ๋อซื้ออยู่
เจ็ด
ไอ้พาอะไร
แล้วเพราะว่า
หมื่นสาม
TikTok ก็เดี๋ยวเอกสารอะไรเดี๋ยวเราค่อย
เราคุยเรื่องของเราก่อน
อ่าเจ็ดหมื่นสามผมมั่นใจว่าผมซื้อดีกว่าสายตรง
ส่งเขา เขาจะเปิด ไอ้ลิง
แปดหมื่น
เฮ้ย
เจ็ดหมื่นสาม
พี่ก็เอาไอ้
แปดหมื่น
ซื้อดีกว่าสายตรง
นี่ด้วย
ขึ้นมาอีกเอาเอางี้ให้จบเลยขี้เกียจคุยนานแล้วแล้วแล้วมันจะเต็มคลิปรีวิวมันจะเต็มเอานี่
เอาพวก สลิปเอาพวกทองเออ ก็เอารวมขายทองไปเลย
เออก็รวมขายทองไปเลย
เอาเอาแบบเบนซ์ไทยสำหรับน้องรักนะไม่ได้เจอกันหนึ่งเดือนที่ไปเที่ยวมาหิวหิว
แล้วพี่ก็ป้ายติดทำป้ายติดหน้าร้าน ชลิโก
เออ
เอา
co ltd
เจ็ดหมื่นแปดพัน
นี่
จบ
มันต้องมีใบของเก่า
อันนี้ลดให้แล้ว
แต่คลาสสิกพี่
หาของเก่าใช่ปะ
แต่ไปซื้อมาไม่แพง
ให้ทำได้
นั่นก็นั่นแหละเขาทำให้ไง
พระขายก็ได้หลักแสนอ่ะให้น้องแค่เจ็ด
ไม่พี่พระสวยอยู่แล้ว
ทุกอย่าง
หมื่นแปดอ่ะคิดเอาแค่นั้นเอง
รู้ไอ้นี่เขาแหมมี
แต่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 
เนี่ย
ข่าวอะไรไม่รู้
แรกเริ่มมันต้องเสีย
เจริญพรล่าง
ไหลจาก
ประมาณหมื่นหมื่นหรือเก้า
ปากซอยมา
อ่ะ
พันเลย
เจ็ดแปด
เสียเริ่มต้นอ่ะ
ได้เจ็ดสาม
เราไม่จัดการทุกอย่าง
ซื้อดีมาก
ตอนนี้ก็เหลือสองพันแล้ว
จริงอ๋อเหรอ
มันก็จะมีไฟเราสามารถเปิดขาย
น่าจะไม่จบกันแล้ว
เออ
ได้เราซื้อของเก่า
ออกหน้าตู้ได้สบายเลย
น่าจะไม่จบแล้ว
ราคาอะไร
ไม่ไม่ไม่โดนอ่ะ เรามีไฟ
จริง
แต่ผมประกาศให้
อ๋อไม่ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
ว่าเนี่ยพี่จะทำตลาดทองขาย
เรามาดูว่า
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
นี่เป็นเหรียญเจริญพรอันนี้เป็นทองคำนะครับ
ร้านด้วย
ใช่
เป็นเนื้อทองคำนะครับ
เขาต้องไปหาของ
เออเออเออ
เหรียญพระล่างเนื้อทองคำพระคูณนะครับ
กันแล้วพวก ที่เขามี
คือง่ายว่าพระ
มันเล่น
หาค่อนข้างยากมากนะครับเป็นเนื้อทองคำเป็นพระหลักยอดนิยมอีก
เสียหมด
ใช
หนึ่งรุ่น
่ใช่
แต่นี้มันเสียประมาณหมื่นหมื่น
ถ้าอยู่ในมือ
ตอนนั้นเขาเอาผมเก้าพันใช่ไหมบอกว่าตอนนี้มันไม่ได้แล้วตอนแรก
หรือว่าเซียนลูกค้าเก็บสะสมก็เล่นกันสมัยก่อนสองแสนกว่าบาท
เหมือนว่ากรมสรรพากร
ครับ
ช่วงปีห้าเจ็ดนะสองแสนถึงสามแสนเ
มันช่วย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 ลดลดค่า
ครับ
หรียญรุ่นนี้
ใช้จ่ายอ่ะตอนนี้มันน่าจะหมื่นกว่า
แต่เจ็ดหมื่นสามเป็นอะไรซื้อครับ
แต่อันนี้คือมาแบ่งแบบว่า
แบ่งไปเจ็ดหมื่นสาม
แล้วคราวนี้ก็เสียเดือนสองพัน
เอา
จบป่ะจบคลิปป่ะเจ็ดหมื่นสาม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เจ็ดหมื่นสามจบคลิปพี่เชื่อผมผมซื้อดีกว่าสายตรง
เขาแต่เขาเอาผมคนเดียวนะ แต่ว่า
เจ็ดหมื่นแปด
ถ้าผมไม่จัดการให้น่าน่าจะได้หลักเพราะคนอื่น
ซื้อดีกว่าสายตรงเจ็ดหมื่น
บ้าพี่ซื้อดีกว่า
เขาสามพันสามพันห้าแม็กก็โดนเท่าไหร่เดือนสามพันห้ามั้ง
มันขาดไม่ขาดไม่ได้มัน
แม็กก็จ้างทำ
พี่เชื่อผมเหอะ
ดึงไม่ได้
แม็กโดนสามพันห้ามั้งเดือนนึง
พี่ไม่ดึงอยู่แล้วรู้ๆอยู่
พี่เชื่อผมเหอะว่าผมซื้อดีกว่าสายตรง
แล้วเขาเอาผมก็สองพันเขาผมจะรู้ผมเผยเขา
เอาคำเดียวมาจบเลยคืออยากขายให้น้อง เจ็ดหมื่นหกไม่เอากลับคืนเก็บแล้วอ่ะแค่นั้นเลย
อะไรอ่ะนี่โอ้โหรักเราไม่เท่ากันนี่หว่า
เอาอะไรมันก็ซื้อไปแล้วก็ให้เลยนี่ไง
โอ้โหรัก
เจ็ดหมื่นหกอ่า
อะไร
เปิดอาร์ตเก้าสิบ
รักเราไม่เท่ากันนี่หว่า
เอามึงก็ไม่ตอบเว้ย
เท่
มึงตอบพี่ป่ะมึงยังไม่ตอบพี่เลย
ธรรมดาเขาเขามีเงินกอง
เออ
ไม่ไม่มึงตอบพี่ยังมึงไม่ตอบเลย
นี่ซื้อไม่ต่อสักคำต่อพันเดียวเนี่ย
อันนี้ก็ต่อหน้ามาก็ได้เท่าที่มึงให้แหละ เปิดทุนให้ดูอยู่เปล่า เอาไม่เอา
โคตรเสียใจเลยก็โคตรเสียใจเลย
เอาไม่เอา
พี่เอาแบบได้เสียเลย
แล้วแต่เราไม่เอา
เจ็ดสิบสี่
ไม่ได้จะสี
เจ็ดสิบห้า
โอ้เจ็ดหกไอพี่ได้แค่นั้นน่ะ
เจ็ดสิบห้า ซื้อดีบอกให้
ตังมาเออ ตังมาจบ
เจ็ดเจ็ดสิบห้าซื้อดีกว่าสายตรง
จ่ายตังรู้เรื่อง
สี่สิบซื้อดีกว่าสายตรงซื้อดีกว่าร้านทอง
กว่าจะได้ตังของแต่ละบาท เป็นเรื่องไทย
เดี๋ยวบอกให้ สี่สิบเนี่ยพี่ซื้อปลาร้ากว่าร้านทอง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ติดต้องทายสี่สิบเอ็ดเหรอ
พี่ซื้อเดี๋ยวนะพี่ซื้อมาสี่สี่จริง
มันคนละอันกันคนละอย่าง
จบยังจบยัง
พี่ซื้อมาสองเลยคนละอย่างว่าอะไร
นี่อย่างเดียวกันนี่ไง
เสียใจนี่เหรออันเดียวกันเหรอ
มันขายได้มันไปเปิดโลกนั่นไงของพี่
เออ
ซื้อมาแล้วไง
ของพี่ซื้อทุนสี่สี่เอาสี่สิบเอาสี่ห้า มีกรอบ
เอาเลยครับไปเข้าเลยครับเข้าได้เลยครับ
นี่ฮะ ขายสดๆเลย ไม่บอก
ซื้อจริงจ่ายจริงครับจบจริงครับ
เราก็อยู่อะไร
ไม่ไม่รอดเจ็ดหมื่นอ่ะ
ดูดิร้านเราไม่ไม่เท่ากัน
อืม
ฮะ
ขายไม่รอดราคานี้เอาไปใส่ตลับเพชรใบหนึ่งแล้วมาขายพี่ด้วยก็ได้อ่ะ
นี่ไงเอามาใส่ตลับเพชร ตลับเพชรนี่ใบนี้ใส่ได้นี่ไง
คือที่พี่ไม่อยากเลี่ยมเฉยๆเอาจริงพี่ขายแสนกว่าอยู่แล้ว
แกะออกจากนี่
ไปได้เหรอพี่
ขายไม่รอดช่วยขายด้วย
ใส่ได้เป๊ะเลย
ขายไม่รอดช่วยขายด้วยก็ ขายไม่รอดใส่ตลับเพชรแล้ว
ใส่ตลับลับเพชรมาพี่ขายให้เลยถ้าเกินหนึ่งวันเนี่ยเรียกไม่ต้องเรียกบอยพระแท้แล้ว จริงมีลูกค้าเลยแต่แค่แบบเขาต้องใส่ตลับไงเข้าใจไหม
ได้เดี๋ยวใส่เอง
ขายแสนกว่าอยู่แล้ว
ตอนนั้นยังไม่เละตอนนั้นไม่ตอนนั้นยังไม่น่าแต่ผมขายเยอะ
ช่วงปีห้าเจ็ดอาร์ตอาร์ตอาร์ตใช่ไหม
เอาพี่เอาพี่พี่ของพี่ไปขายอ่ะ
ช่วงปีห้าเจ็ดเท่าไหร่รู้ไหมนี่เกือบสามแสนนั่นแหละ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่น
น่าจะใส่
ได้ไหม
เหรียญมีเสน่ห์
โอ้โหหนักยี่สิบหกกรัมไม่เห็น
วันนี้เลยพี่เดี๋ยวหล่นกิ้งมาวุ่นวาย
เหรียญมีเสน่ห์ดี เอาไหมเนี่ยไม่เอาเหรอเนี่ย
ไม่เอาพี่
เป๊ะเลย
โอ้โห
สวัสดีครับ
มันหน้ามันไม่สวยอะแต่มันก็ราคาทองอะพี่เอาจริง
นี่นี่นี่
อืม
ได้สวยอยู่
หน้าไม่สวยยังไงวะ
เชิญครับ
หน้าไม่สวยยังไงอะไรคือหน้าไม่สวย เฮ้ย
มันคือกลับมาทองกลับมาทอง
อ๋อนี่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 
ตับเลย
เอ็ด
สามหมื่นสองสามหมื่นสอง
ซื้อดีกว่าสายตรงเบนซ์เทอร์ไทย
เชื่อพี่ดิ
สายตรงสายตรงไปกาฬสินธุ์หมดแล้ว สายตรงเปลี่ยนจากโคราชไปกาฬสินธุ์แล้ว
ดอกไม้พี่บอย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับเฮ้ยพี่บอยสร้อยงาขายไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
จบดีล
ครับผม